ค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกนกวิภาหนองสูงค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงสรัญญากรุณาค่ะ
ค่ะนะคะ วันนี้พวกเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ นี่นะคะจะเป็นขบวนแห่ต้นเทียนค่ะ ชื่อว่าเป็นของคุ้ม วัดโบกจันนครนะคะ ก็จะมีหน่วยงานเป็นค่ะ โรงเรียนคูขันสัสดี ไทยพาณิชย์ บ้านแตระบ้านหาด โรงเรียนบ้านบก ไทยประกัน ชุมชนบ้านบก บ้านแดงนะคะ ก็จะมีค่ะ รถประชาสัมพันธ์ รถเครื่องปั่นไฟ ขบวนรำอีสานบ้านเฮานะคะ จะเป็นขบวนที่แสดงถึงวัฒนธรรมไทยความอีสานของบ้านเรานะคะ ค่ะ ก็จะมีรถต้นเทียน ขบวนแฟนซีครูและชุมชนนะคะ คุณครูนะคะ ก็ลงทุนแต่งให้เข้ากับประชาคมอาเซียนในช่วงนี้มากเลยค่ะ
ค่ะต่อจากนั้นนะคะ จะมีสามัคคีแฟนชีชุมพลบัดบกค่ะ แล้วก็จะมีงามอย่างไทย ยุคสมัยนิยมนะคะ ต่อมานะคะก็จะต่อด้วยอาเซียนร่วมใจในเวทีโลกค่ะ ผู้ชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ขบวนแฟนซีนักเรียน โรงเรียนบ้านบกร่วมใจ เฉลิมฉลองผู้ชยันตี 2,600 แห่งปีแห่งการตรัสรู้นะคะ เทิดไทยองค์ราชันเศรษฐกิจพอเพียง ต้านภัยโรคมือเท้าปาก งดเหล้าเข้าพรรษา แล้วก็ภาวะโลกร้อนเป็นปิดท้ายค่ะ
และวันนี้นะคะขบวนของเรานะคะ เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของครูนักเรียนและคณะชุมชนต่างๆค่ะ ค่ะ เรามาลองสัมภาษณ์คุณครูที่แต่งตัวในวันนี้นะคะ
แล้วครูคนแรกนะคะ เป็นครูต่างชาติค่ะ เราจะสัมภาษณ์ครูว่าครูรู้สึกยังไงกับการแต่งตัวในครั้งนี้คะ
Hello, good morning everyone.
<laughs> โอเคค่ะ
ไม่เข้าใจไทยนิดหน่อย English.
ค่ะ แต่คุณครูก็ยังมีความพยายามในการพูดนะคะ
ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นขบวนพุทธชยันติ 2,600 ปีของการตรัสรู้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นขบวนเทิดไท้องค์ราชัน มีพี่ๆม.3 ช่วยกันนะคะ เดินขบวนอย่างพร้อมใจนะคะ ค่ะขบวนต่อมานะคะ จะเป็นขบวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ จะมีหลักปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ขบวนต่อมาค่ะ ในเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ จะมีหลักปรัชญาการทำนาความเป็นอยู่นะคะ ต่อมาค่ะ ขบวนต่อมาเป็นขบวนต้านภัยโรคมือเท้าปากนะคะ ค่ะ
ค่ะ ซึ่งโรคมือเท้าปากนะคะ ก็กำลังระบาดในตอนนี้ค่ะ ทางโรงเรียนเราก็ได้จัดขบวนนี้เพื่อเป็นการ ส่งเสริมการรักษา ความสะอาดนะคะ เพื่อจะให้พ้นภัยจากโรคร้ายค่ะ
ขบวนนี้นะคะก็จะพูดถึงวิธีการป้องกันนะคะ ปัญหาแทรกซ้อน การรักษาความสะอาดเพื่อไม่ให้เป็นโรคมือเท้าปากค่ะ ต่อไปค่ะ ขบวนงดเหล้าเข้าพรรษานะคะ เลิกเหล้าเลิกจนเริ่มพรรษานี้ นะคะ เป็นสโลแกนเล็กๆน้อยๆของขบวนนี้ค่ะ และปิดท้ายค่ะ ขบวนลดภาวะโลกร้อนนะคะ ก็จะมีพี่ๆค่ะ แต่งตัวสีเขียวชุ่มฉ่ำกันทั้งนั้นนะคะ จะมีต้นไม้ค่ะ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจร่วมกันลดภาวะโลกร้อนนะคะ สโลแกน ของพี่ๆเขาค่ะ มีต้นไม้มีการปั่นจักรยานแทนการขับจักรยานยนต์ขับรถยนต์นะคะ มีต้นไม้ช่วยกันรณรงค์ปลูกต้นไม้ค่ะ ค่ะ นี่นะคะเป็นซุ้มของวัดเขียนบุรพารามค่ะ
ค่ะนะคะ เราก็จะมาดูการรำเซิ้งของพี่ๆโรงเรียนเทคโนกันละกันค่ะ
ค่ะสำหรับที่เห็นนี้นะคะ เป็นคุ้มของวัดบกจันทนครค่ะ มีชื่อคุ้มว่าวัดบกจันทนครนะคะ ก็จะมีหน่วยงานเป็นค่ะ โรงเรียนคูขัน ธนาคารไทยพาณิชย์ บ้านแตร่บ้านหานนะคะ โรงเรียนบ้านบก ไทยประกันชีวิต ชุมชนบ้านบก แล้วก็บ้านแดงค่ะ แล้วก็จะมีคุ้มนะคะซึ่งเป็นค่ะ
รถคันแรกเลยนะคะ รถประชาสัมพันธ์ค่ะ ต่อด้วยรถเครื่องปั่นไฟ ขบวนรำอีสานบ้านเฮา รถต้นเทียน ขบวนแฟนซีครูและชุมชนค่ะ สามัคคีแฟนซี คุ้มวัดบกจันนคร งามอย่างไทย ยุคสมัยนิยมนะคะ ต่อด้วยอาเซียนร่วมใจในเวทีโลกค่ะ ผู้ชันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้นะคะ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ ขบวนแฟนซีนักเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านบกร่วมใจค่ะ เฉลิมฉลองผู้ชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ค่ะเทิดไทยองค์ราชัน เศรษฐกิจพอเพียง ต้านภัยร่วมมือเท้าปาก งดเหล้าเข้าพรรษา และปิดท้ายด้วยลดภาวะโลกร้อนค่ะ
ซึ่งเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าสู่อาเซียนในวันนี้ มีการประชาสัมพันธ์ มีพิธีกรนะคะขบวนแห่เทียนพรรษาได้นำเสนอเป็นภาษาต่างประเทศ 4 ภาษาค่ะ ขอเชิญภาษาแรกค่ะ ภาษาเขมรบ้านเกิดของเราค่ะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีไม่เอาបងប្អូនชาวอำเภอขุขันธ์គ្រប់គ្នាបាទថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃចូលភាសាមកគ្រប់รอบទៀត ម្ដង បាទ
ค่ะสำหรับขบวนที่เห็นในตอนนี้นะคะจะเป็นขบวนรำอีสานบ้านเฮานะคะ
ឆ្នាំនេះ ឲ្យយើង បានចាត់ ขบวนแห่ ទៀនគ្រប់ ឆ្នាំបាទ
จะมีพี่ๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่
ថ្ងៃនេះ ក៏មានโรงเรียน
3 ค่ะ
ขันបាទ ในคุ้มวัดบกจันนครซึ่งเป็นคุ้มที่ 6 បានรวมគ្នាចាត់តាំងขบวนเพื่อที่จะแห่โจภาษาไงในบัตรก็สำหรับไงโจภาษานี่ก็มีความเป็นมอก็คือถ้าเริ่มจัดลงไงเรมหนึ่งค่ำเดือนในอารามใดอารามหนึ่ง
วันนี้พี่ๆสวยมากเลยนะคะ ค่ะต่อมานะคะเป็นรถต้นเทียนค่ะ
ซึ่งเป็นที่ ได้ปฏิบัติในสถานที่นั้นโอยน้องนงนุ่ตลอดไปแค่
ทางหน้ารถนะคะเขียนว่าวัดบกจันนครนะคะ
ยกเว้น มีกิจ ที่จำเป็น
พุทธยันติ
บาทที่จะออกไปก็เมียนมูลประการบาทมวยก็คือกลางพรรษาของ
2,600 ปีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะนางเทียนของเราสวยมากค่ะ
เพื่อนภิกษุด้วยกันเองบาทรวมต้องการ
ต่อมานะคะจะเป็นขบวนแฟนซีครูและชุมชนค่ะ
ไปเยี่ยมเยือนไม่เอาและมันสรูนกนอนองสระเสรบาทนองประเตียบาทรวมต้องการ รวมรับ
งามอย่างไทยจริงๆนะคะไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะคะแต่
นำเคลีย ปฏิบัตินอนวัดออยกรบ
ทั้งอาเซียนเลยค่ะ
ตลอดพรรษานี่บาท
ต่อมาค่ะเป็นขบวนสามัคคีแฟนซีคุ้มวัดบกจันนครค่ะ
สเนก็ ในโจภาษานี่ ถ้าชนะมาชนะนาเมียน ชนะอาซาปีดองแค่อาซาปีดองก็คือ
วันนี้นะคะคุณครูสวยจริงๆเลยค่ะ
มีเดือน8 2หนหน่อยบาทก็โอยเลื่อนโต แค่ติดมวยติดรอยเดือน8
และวันนี้นะคะมีครูต่างชาติมาร่วมเดินขบวนกับพวกเราด้วยนะคะ
บาท สำหรับโจภาษานี่มุนนังโจภาษาก็เมียน ไงติดมวยนุกิฮาวทาไงอาสาฬหบูชาหรือภาษาลูกภาษาบาลีกิทาอาสาฬหปุณมีแปลว่าการบูชาวันเพ็ญเดือน
ต่อมานะคะเป็นพุทธยันตี 2,600ปีแห่งการตรัสรู้ค่ะ
15 ค่ำขึ้น 15 ค่ำเดือน8บาท
ซึ่งพวกพี่ๆนะคะจะได้แต่งตัวใส่ชุดขาวค่ะ
แต่ก็ด้วยเนี่ยถ้าชนะนาก็อาสาปีดองก็เลื่อนโตแค่กรอยตีดบาท สำหรับความสำคัญของวันอาสาฬหบูชานี่ ก็มีใบประกาศ
ขบวนโรงเรียนเราเป็นไปอย่างเรียบง่ายนะคะ
เนาะบัดก็คือประกาศที่โมยก็คือ ไงเดลพระพุทธองค์ยืมบานแสดงธรรมเทศนา คือแสดงธรรม กรรมจักรกัปปวัตนสูตร ซึ่งเป็นธรรมที่พระพุทธองค์บาน ตรัสรู้และโยมเผยแพร่ ออย อัญญาโกณฑัญญะ
สำหรับขบวนพุทธชยันติ 2,600 ปีนะคะ จะมีเณรมาร่วมเดินขบวนด้วยค่ะ
องค์แรกของโลกบาท และประการที่ใบบาทก็คือ
มีชุมชนรอบข้างจากโรงเรียนเรานะคะ
ไตรใบประการบานครบสามประการพอดีก็คือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บานครบนะบาท
ต่อไปค่ะเป็นบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดนะคะ
ก็มีหน่วยงาน
ซึ่งให้เกียรติมาร่วมขบวนกับเราในวันนี้นะคะ ต่อไปค่ะ
โดยบานเคยគ្រប់គ្នាបាទ ก็มีหน่วยงานโรงเรียนฐาน บาทศาสดีธนาคารไทยพาณิชย์
ค่ะนะคะก็จะเป็นนักเรียนโรงเรียนวัดบ้านโบกค่ะ
ไทยประกันชีวิต สรุปจะมอกสรุปจะกรำบาท
ต่อมานะคะต่อมาด้วยขบวนแฟนซีนักเรียนค่ะผู้ชยันตี 2,600 ปีค่ะ พวกพี่ๆก็ร่วมใจใส่เสื้อขาวนะคะถือป้ายผู้ชยันตีค่ะ
สารนาเนี่ยประชาสัมพันธ์รูปละอรูป มาข้างหน้าก็บ้านเคยนะ ซึ่งเป็นจุดเด่นการแกะสลักลวดลายสวยงามยังอยู่โอยบ้านเนี่ยบักเคยทา เรานี่ คือ ปฏิบัติดีแล้วนี่ ย่อมไม่มีอะไรจะมาเบียดเบียนเราได้เนาะบาทก็คือเป็นการรำลึก
คือสัมภาษณ์ได้ทุกคนที่มีโอกาสแต่ถ้าเขาขบวนมันเคลื่อนก็สัมภาษณ์ไม่ได้สัมภาษณ์ครูวรักษ์ได้
เทียนนี่เป็นสิ่งสำคัญในการนำแสงสว่างมตัวโยมบาท สำหรับขบวนแฟนซีครูชุมชน
ดูจังหวะ
ค่ะนี่จะเป็นขบวนเทิดไท้องค์ราชันนะคะ
แบบว่า แต่งตามยุคตามสมัยคือให้เหมาะสมให้ถูกตามกาลเทศะเนาะบาท
การบรรยายก็บรรยายว่า พี่ๆของเรา
แต่ก็เมียน
คอนเซ็ปต์ก็คือถือธงชาติถือธงที่เป็นการบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ ในความจงรักภักดีแด่สมเด็จ
เอกลักษณ์ประจำชาติไทย
พระเจ้าอยู่หัว ขบวนต่อไปนะคะก็เป็นขบวนเศรษฐกิจพอเพียงพี่ของเราได้แต่งตัวสวยงามมีการถือพานพุ่มอะไรก็ว่าไป
ค่ะ เสร็จต่อไปนะคะเป็นขบวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่ของเรานะคะมีการถือพานพุ่มนะคะแสดงถึงความจงรักภักดีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพ่อหลวงนะคะ ซึ่งขบวนนี้ค่ะจะแสดงถึงปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่เคยตรัสไว้ว่า วิถีชีวิตนะคะจะมีความเรียบง่ายไม่หวือหวาเกินไปนะคะ จะมีการทำนาข้าวค่ะ
โอ้ เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
ความเป็นอยู่นะคะ ค่ะขบวนต่อมานะคะเป็นขบวนต้านภัยโรคมือเท้าปากค่ะ ค่ะโรคมือเท้าปากนะคะ สำหรับขบวนนี้ค่ะได้บ่งบอกถึงโรคมือเท้าปากนะคะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะถึงจะไม่เป็นโรคมือเท้าปากช่วยรณรงค์นะคะไม่ให้เกิดโรคมือเท้าปากซึ่งลุกลามแก่สังคมเรานะคะ ขบวนต่อมาค่ะลดเหล้าเข้าพรรษานะคะเลิกเหล้าเลิกจนเริ่มต้นพรรษานี้นะคะพี่ๆเขานะคะช่วยกันรณรงค์ให้ ผู้คุณลุงคุณป้านะคะที่กำลังดื่มเหล้าในตอนนี้หยุดเถอะค่ะว่าตอนนี้จะเป็นช่วงเข้าพรรษานะคะ ลดละเลิกเหล้านะคะ
ปิดท้ายด้วยขบวนรถภาวะโลกร้อนค่ะ พวกพี่ๆร่วมใจกันใส่เสื้อสีขาว แล้วก็ประดับด้วยสีเขียวเล็กน้อยค่ะ ซึ่งแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่บนโลกนี้ค่ะ
สังเกตดีๆนะคะข้างหลังค่ะจะมีรถจักรยานอยู่นะคะมีต้นไม้ประดับหน้ารถด้วยค่ะ พี่ๆเขาลดการใช้จักรยานยนต์โดยมาใช้จักรยานแทนนะคะ เก๋ไปอีกทางหนึ่งค่ะ มีกระป๋องด้วยค่ะ